บัวหญ่ไงบันใดดูปดปบโอ้บัวใหญ่บ่นี่ฮะบ่วอ <uff> ัได้ในเชนี่บ่มันถึงยังนี่ถึงจ้ะโหยอมแล้วข่อยนี่เอ้อข่อยได้โอ้ปีนบ่ได้แต่เสาไฟฟ้าแล้วว่ะเออต้นไม้แถวบ้านนี่ปีนราเบิดเลยว่ะชิหายพวกเก่งเนียนี่เดะเอานอ่ำละ ช่เนาะยชาวไม่ขายนุ่งพอโอ้ไยดี่ได้เขาหลักได้โอ้โหแล้วก็เป็นแมรีเซีอนก็นได,ดนะ้ที่เนาะก็วิธีเจ้าเป็นหมอลา่าเห็ดกินอยู่เห็ดกิดนเะน,นะนาะเขาฮ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพมาอีบ้านนี่กับพี่ละอยู่บ้านซองขึ้นซานน่องบุตรสบาตากลมเพิ่นเด้อเนาะ ใกล้ละพี่นนะ่อยเนาะอาสีไม่สักทองเลื่องอะไรามงามองตองอยู่ใกล้ละพนะี่น่อยเนาะได้เกินครึ่งเลยเป็นปูมาก็ได้ใส้หลาะเบื้องข้างนี้ก่อนเนาะใบปต่างประตูยังบ่ทันได้อันนั้นพี่น่นะอยเนาะทางลุงเป็นยังิชื่อเข้ามาอยู่อ่าบันทับกับเนจับเปิดนะเนาะครั้งนี้ครั้งนี้บัน กางโกบสองเหมือนกันโอ้โอ้โอเนาะอลึกอลึก <c oughs> <c oughs> งามงามไปไหนเนาะไงเนี่ยบ้านานองบุดเพื่อนน้ปอ่คนอยู่หลายคนใส่ทางนี้ก็ได้เอ้ยงามเนาะบ้านทางนี้ เดี๋ยวยุดหนึ่งในบ้านนี่ก็แมนจะได้นี่พี่เลยเนาะเอออาพี่เลยเนาะทายเนาะกาบตักทายสบายดีคุณใหญ่ใจดีเล็กเอ็มซีเบิร์ดพิกานที่เข้ามาขับมาชมช่องยูทูปบะเพงเฟล่าอุ้งเก้าพี่เลยเนาะอ่าบายดีทางฝั่งไทยฝั่งลาวแหละฝั่งต่างประเทศ ปิดก็ามากันอยู่ทีละเป็นส่นบ้านซองหลวงมุสบาตากโมเพลนเนาะทางสร้างเพมันก็มาลงมืออีกมือหนึ่งเนาะทางลุงเพิ่นยังเข้าวัดอยู่พี่หน,น่อยเนาะอ้าวยินทรายเขาหุนไปเลยชงมาเบิร์ก่อนเนาะใช้ใช้น้องบุตมาแย่งมือเทางนี้น้ำดูฮะอืมเป็นในดเดนี่ Ôi, ôi, sao bài đi nó hoài Nhàng bước người đấy, dẹp tập phố nó dân chuỗi luôn đấy hả <laughs> Bên đây là Bên ở đây đây, liêu người là cái này Ê, ngàm nó no. hôn cả nhảy, gần cả nhảy Nó no. <laughs> Ê, kinh khỏi kinh nam, bỏ lạ Bởi Bỏ đây lông hủy bỏ mùi nì Bỏ Ồ, gần ใช้ทางตุโพ่เพินว่าเผินได้ป้าคอใหญ่อีกมือนี้งก็ใส้ล่ะเบิ่งยู่เหรองับเอาไว้ก็เอาใกล้ๆเนี่ยว็าลุางไปเลยว้าวได้ยินเนาะอ่าทางอ้ายได้ยินอยู่แต่ว่าลุงเหมือนนั่นเหมือนมได้ยินเนาะใหม่ผมมีเด้อไม่ใช่ใช่อยู่ในหม้อยู่ในโมาต้องเบิ่งก่อนพี่นอเนาะว่าเพิ่นก็ป้านี่ก็มักเลยใช่ไหมมักหาเนาะหาปลาตัวใหมปันไป บัวใหญ่ป <i> <ộ> ันใด้ด <i> <Ê> ูปดปบโอ้บัใหญ่บ่นี่ฮะบ่อได้ในเชนี่บ่มันถึงยังนี่ถึงจันจัน่บตใหญ่ลายอุ้วยอยู่คือายขนาดนหากินมานี่ใ่อนดูห่อเืนนี่เนาะน้องบุดเหมนกากินม้าเนี่น้องบุดเนกันไรลูกสอนมาได้เนาะโอ้้นสีผ้าผังลางผังลางเงี้ยนะเอ๊ะ không đây bên đó phải vì thương nhân bên nữa đây, phải phải ai nhắc đến bệnh nhân này thôi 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 rồi đi เพิ่มด้วยเหรนจันนะพ่อเนาะใส่จะลัางนวลนี่ใส่ล้างนี่ยังไองล้างเลยหนาวหนาวก่อนเนาะคันแดดนี่ลงหมดโอ้คันแดดนี่ลงหมดเลยโดยโดยอ้าวเดี๋ยวสิพาปลาลูกเพิ่นขออนุญาตจะพาปลาลูกเพิ่นขึ้นมึงถึงเงินชาติบ้านซองคนก่อนโอ้โหเนาะไก่แล้วพี่เนาะเนาะไก่เลยเอ้าใส่ ลูกไปกระเซียนประตมือตู้้กองจริงที่อยู่เขาแล้วด้วยเอ๋โออ๋อสองห้องพี่นายเนาะใหญ่ตู้สบายดีเด้อทางไอ้สางเด้อสบายดีสบายดีจ้ะสบายดีโอ้ใกด์สี่เหลี่ยมเลยเนาะ จะคนมือนี่จะคนไอ้สางสางเขาเฮ็ดเย็ดนตืดเข่าหน้าดูจึกลุ่นบ่อยสางนี่ใช้กินเข้าหรือบ่อสางนี่ไม่นนี้ก็ไม่อันนี้นี่ยังเห็นยังอีกไอ้สาง อ๋อไม่เพราะนาสร้างเพื่อนอมกาดเนาะอู้สินบักไก่นี่พี่หน่อเออไม่เพราะนาสร้างเพื่อนอมกาดแบบขึ้นตอกขึ้นไตเห็นดังล้านว่าไงใช่ไอไก่เลยแหละพี่หน่อยเนาะไก่สิได้ขึ้นบ้านใหม่ใส่ nhà งามแล้วเนาะเออเรามีเอาล่ะึ้นได้หน่องบุดเดี๋ยวนี้เนาะเพื่อนไก่สีแล้วเลยสบายอกสบายใจน o l ะเนาะ เป็นอะไรขึ้นจ๊าะรอบแล้วมันอีเฮือนนี่ช่องซ้รอบแลยเนาะอ่างเนาะเอาดีอกดีใจนะน้องเพื่อนมาสั่งซะอ้าไอ้ซาเผือนมะขามแล้วก็เปรี้ยวปากว่ะส์โอ้ยคอยกระเพี้ยวปากน้ำลายไหลยื่งอยู่ทุบันเฮ้ยน้องบุ๊ดแล้วไปสั่นน้ำมะขามก่อน หอยสัตน uhm. ์ในบ่อได้เนี่ยเนาะบ่อพิมพไมนบ่อขึ้นลูกบ่อน่ะหัวขักเนยได้หอยได้ลงบุตรอู้หูโหยอมแล้วหอยนี่เจ็ด อ๋อตัว่าต้นมะขามกินแป้นนี่จะต้องบุดแล้วขึ้นไอยเบิ่งนี่ค่อยไฟได้อืออ๋อดูดูเอ๊บไฟได้โอ้ปพินโมได้แต่เสาไฟฟ้าแล้วว่ะต้นไม้แถวบ้านนี่ปินมาบิดเลยแล้วว่ะปินโมได้แต่ต้นตุ้วย ลมทำไปเลยเนาะยานได้คอยจ้ำมันมันมนี่แหละเ้อะอ่ากินกับมนันขึ้นมาค้ามกับเก่งบาทหนอยคอยได้น้องมุดคอยได้ดอ,อะไร

เดินเดิทิ่มมาลอดเสร็จโ้ดูโอ้พี่น้อยเนาะวันสิบเมตรเดินเฮ้ยโห่เดี๋นี่คุ้มโคตรเลยเหตุอือเห็ดลาเห็ดคือคอยแล้วจับมันมันนี่แหละเด้ออ๋อจะได้บุยไมาอีกเน่ยเนาะเก็บลาเก็บเก็บเก็บลาเก็บเก็บโลดเก็บโลดเออเก็บหาเนี่ยมาใส่ไว้เด้ออ้้ sai ừ. là à là à la à kìa tuổi bay sao việt kim hoo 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 rồi hoo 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 เอาล่ะอ e hmm <w> ันนี้เอาเอาทิมี้เราล่ะถึาดิได้ข่อยญาติแล้วเอาล่ะเออเอาทุกหลังคาเฮือนเรารู้ว่าจกเป็นโทษเปหนีแล้วแล้วข่อยบาดนี่ข่อยเด้อล่ะข่อยเด้อโอ้โหทุกเฮ็ดตุยพอแล้วล่ะพอแล้วเออเอาไอ้มันออกแมาเป็นลูกอีกอล่ะอ่ะเออ ใช่ใส่เออเออเออน้ำมาแข่งเคือดกก็ดีดผักขามเลยอึพ่อเยาไ่จักล่ะ có một ham cái này đây nó bút lắm chắc đôi đôi phơi lạ lúc có đâu chả ôi lốp chậm lốp mát leo lốp mát đâu chắc màu màu nữa lốp mát มลงมาก่อนก็ได้จังมีมือจับงาไหมครับชุกเลยพี่หนอยนอเนาะครับพื้มมาเลย,ย,ย,นเนยบินเลแล้วม้ามันเช่ัหมใช่ก็ะขาหมูมสมจ่อยแล้วละเนาะบาเรืม อืชมวัดยต้าหลิวเออเด้อเด้อลุงเด้อกินชมเด้อหูยต้งมากนะทานนะโอ้โอโดูเราบ่อยตกพื้นเลยเนาะหนิเนาะไอไอหับไปบ่หทำคามเลยคนบ่หับเลยบวย เลยโอ้โปูดได้ละคอยได้คอยได้ต่เปือกมาคาบจะหลุดนงบุดหนิน้ไปหันย่านช้ำคอไปได้ตะลางล Long nó tat ma lang hale no chung mọi chắc chắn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  này chắn chắc chắn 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 đó, cái Ch chắn <laughs> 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 อ่าน้องบุดบอกปิ้นได้ทุกอย่างปิ้นบ่นอะไรต้องถกล้วยน้องบุดเนาะสีไปเสะเด่ะอือโหอยู่ไนพุ่นนี่บุ๊เได้ขิงปุ้งนี่เนาะบุ๊มี่เลยต้อาเงินไปซื้อเอาใส่หิงใส่หิงใส่ขิงขิงหิงใส่หิงเออเอาตามนอกนู้นนอก่าแซ่บได้กันแน่นอนเนาะน้อไอ้กินได้เบิดได้ก็ได้อิสอ้ายยบกกนืมเอาบุ๊ดใส่ก็ได้จ้ะใส่ก็ดีเนาะ มาเบ่งเงินงบุษบาตากลมผ่นเห็ดเจี้ยกอนเนาะอือแลวนี่นี่ะขกเก่าแล้วเนาะขุกใหม่ได้ใส่เลยบอกคกใหม่งทันใส่จำเนาะอือือืมางก็ได้ล่ะทามลบกที่กี่สิตามลบนกพี่กี่สิบเปาใส่เบ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หากินกับมานขึ้นกุ๊บมาค้ามก็ทีไงไพย่ยากได้มาเป็นลูกไพ่ <c oughs> เออเออแต่ระ,ะวังนะเราว่วงสากนี่เฮงใบว่าไเ้เนี่ยเนาะเอามาหาน้องก่นดุดุ่นน,นอะน้อง่นจิบอ้ายปลาลุงเอฟซีก็ตว่าเต,ตียวเตียวแหงพริกห่าวาะเพินพริกแหง น้องบุเพ so ah. ิ่นอ่าน้องน้องหัวเพิ่นอยู่เฮือนไปไหนน้องผืนไปอันไปส่งสเต็งไปส่งสเต็งดูสเต็งลงเวียโงสวานอ่ะเหตเวียอืมคือว่าเพิ่นไปอันวิลาเป็นบ่เดิไปวิลาเพิ่นพ้องผืนพอพอผนบ่สบายเพิ่นว่ะเราไปยามพ่อเลยอืมไปยามพ่อเลย โอ้โหเป็นโบสบายอยู่ในเห็นบ่ออาันนี้เกลือเด้อพี่น้องเด้อเหมือนเป็นนัวเด้อเกลือเกลือใส่หน่อยเค็มหน่อยใส่ลายก็เค็มลายเอาตาำเจ้าว่าแซ่บด้วหน่อยเนาะทางวันน้องบุทธเป็นสินโยมกินขิงตำสิขิงกับชิอมแซ่บพื้นเด้อเนาะ เขาทางบะบุญบรรพาก็เขามาแล้วโอ้ยพอดีแล้วบะบุญบนปพาระหงมักกินฉ่ำฉมนะเออแต่เรามักที่สใส่ปลาแดกแั่เถ่านะฮะอืมนี้มีบุกขาดกู่เพื่อนได้เพียงเท่านี้มีเพียงเกือบทุกคู่เพื่อนเลยว่าก็ได้ว่าเพียงก็ได้อ,อาญาปัน่นอย่างนี้นัง่งคำข้างตะมันอยู่จกักปีเลยหลูกบุตรอาญานี่ Ừ, này này. Đừng, lâu tham ừ. mà gặp được rồi Ồ Đó, hãy nộp tăm Nhưng bố mình hiệu hồng khô Thì đòi nó à, nhạc và nhạc và nhạc và nhạc Bút mình hơi ngon tẻ bên đây khục à <laughs> ngay, cái mi này Tăm luôn เอาเด้อเดตำกระจีแล้วเห็นมันแตกเดกรันเงเฮ็ดละเฮ็ดพอตูฟังจากการตำตำมกพิกนี่คนจีหายพววเก่งไน่นี่ได้เห็นว่ลละมอนาะชาวไม่ขยุงพอโอ้ดีเด้เขาหลักได้อาเศษมันมากพี่น่อยเนาะอ่ามาเห็ดฉาก โคกกระน,น้อยซ่เนาะแตกคักอันนี้ตนตอตมตมไปฟัองอยูอ่หวยก็ด้ยินเน้ยอยู่ซีนี่เนี่ยเซียงตำ้ะพริกกันทุงด้วยละเ็ากด삭ไงเนี่สากแา้ว삭ไงต้นมะม่วเขามาแตกคุงนี่นนะ ดีพิถัดในการตำโอ้โหเราก็เป็นเมลีเลีอนก็ได้ทีนะ่เนาะก็ไม่ตเจ้าเป็นหมหลายเห็ดกนะินอยู่เห็ดกินเนาะนี่นี่บุคคลแบบเคยชิมจะเห็นแล้วว่าโอ้บุษบมีบ่มีบ่เอ้เด้อเอาเนาะบุษบกมีบ <c oughs> ่ เอาหุงนัวใส่หน่อยเสพหน่อยใส่ไล่เสพไลายเออใส่ตามบ้านเราใส่เราได้เนาะแต่ทางอนโดย่งนี้เขาต้ออบไพผู้ใดบูกินเป็นนัวพี่น้อยเนาะกินไลยกับบุดีตามจริงพี่น้อยเห็ดในเจ็บเต้ากระดูกระชั้นซะเดี๋ยวความแซ่บุปปานี้ไพ่ในบ้านเนาะใส่หน่อยเสพหน่อยใส่ไล่เลายว่มาซะบางคนก็ผมล่นจนบ่มีอืม

chạy tổ xí Chủ mối Hoa nhiều nó Chạy nó bằng đi nó Bà ba, bay xù ai sao quên Nó Cần thường gần nó sao nữa nó Bái bái bẩn bái mau bái bay bay bái mà xa. สัวาละป๊าท uh, ูเอาพีแลหนิหนะพีีมาพีเอาปูสตก่อนหลยเนาะสัวใหม่ละหนิยื๊อเอาเอามาเอาชมชมมมาอืออือไอ้ชานก้นำลายแตกจวน้ำลายชางเนาะ เอาเอาโทรศัพท์พิ่ออกเลยล่ะฮะรุ่นนี้เหยียบก็เป็นคาฮักก็ได้แช่งวะอ้าบังกนโอเคอาดูเอ้อเด้ดอเดดเดด้้เด้เดอเอเบุอดเด้ด้

cái uhm. chắc ở nhà rồi Bill Bill <laughs> à? Đúng rồi Đúng rồi Đúng lên Đúng Rồi, em rồi nữa Thôi, ha anh bước quên Hử? Thôi hai không? nha, tắt cái Tắt không nữa không không

ได้ละแซบป่ะแซบแซบด้ไม่กับมแซบแซ่ประเดกนี่แหงคักกระดดกเขซิ่งอยู่เลย้วยเลอื้มฮึขแซ่ขัาวแชนเนองบุ้ยเป็นเป็นมะขาม